ครับผม ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาไกลนะครับผม มาไกลพอสมควรนะครับประมาณสามสิบโลนะครับผม อ่าเนน ท่านโทรให้มาตีนะครับผม ก็จะทำพกทำอะไรก็จะขึ้นจัดนะครับผมเป็นหนามนะครับผม จะเป็นหนาม เล็บเหี่ยวนะครับ ยังหาช่องทางขึ้นนะ ไม่มีอันไกลนะครับผม แต่จะได้ดันขึ้นนะครับ ก็ทำปกได้ก็ เตรียมขึ้นชัดเลยนะครับ ดอกประดู่ก็ออกเหลืองๆนะครับผม ออก เต็มเลยครับขับรถมา ดอกประดู่ออกเยอะเลยครับช่วงนี้นะ ช่วงเดือนสี่ นะครับ ก็ท่านใดสนใจน้ำผึ้งนะครับผมก็ สั่ง ติดต่อมาทางแชทได้เลยนะครับผมทาง Facebook ชาญชัยทองสวัสดิ์นะครับผม หรือทาง YouTube นะครับ YouTube ก็จะเป็นพรานชัยเสาห้าก็ เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมรังผึ้งนะครับผม ครับก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ก็ ดอกประดู่เหลืองๆครับผม บรรยากาศนะ เป็นวัดป่านะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปชม รังผึ้งเลยนะครับผม จะใหญ่ขนาดไหน อยู่ในพุ่มหนามเลยนะครับผม หนามเล็บเกี่ยวนะครับ มันจะ ยากหน่อยนะครับผม ต้องบุกผ่าหนาม เหมือนทรงเหมือนอ่อนนะครับผม อ่อน อ่อนยังไงก็ขอน้ำนะครับผม ผึ้งน่าจะได้ประมาณสิบวันนะครับ พอดี พระ ท่านเห็น ไปตอมไฟนะก็เลยโทรให้มาตีนะครับผม เออนะครับ เปล่าครับผม ทรงเป็นผึ้งอ่อนนะครับ โอ้ ดำๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันข้างบนดีกว่า ว่าจะมีน้ำ ให้สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ โอเคครับผม สรุปว่าเป็นผึ้งเก่านะครับผม แต่หัวหน้าพอได้ครับผมเดี๋ยวไปตั้งกล้องให้ชมใกล้ๆนะครับผม หลอกตาซะแล้วมองขึ้นมาเราคิดว่าเป็นผึ้ง น่าจะสิบกว่าวันนะครับผมโอ้โหมาดูโอ้โหที่ไหนได้ ถอดสามรอบสี่รอบมั้งครับผม น่าจะสองเดือนกว่าแล้วครับผมผึ้งรังนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลย โอ้มีแต่น้ำหวานนะครับผมนี่ นี่นะครับน้ำหวาน เกสร แทบไม่มี นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ <laughs> ในการบุยหนามนะครับ โอ้ด้านนี้ยังคิดตาดีด้วยครับ หนามครับหนาม เอาหนามออกแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะเกี่ยวถึงถุง ปึ๊บ ได้นะครับสักโล สองโล อุ้ย มือไม่ถึงเนี่ย ไม่ดีเท่าไหร่ครับน้ำหวาน ประมาณโล น้อยๆนะครับ ก็อ่อนไม่ได้ครับ อ่อนไม่สวยเลย แต่ป่าเยอะนะครับเดี๋ยวจะ ลองเดินหา ดูครับขึ้น เขตนี้จะผึ้งจะลงเยอะไหมครับเดี๋ยว จะลองเช็คดูนะครับ ถ้าลงเยอะก็อาจจะได้นะเผื่อฟุกนะครับ ปิดตาหน่อยครับแต่ว่าน้ำทำไมมัน โจ๊กๆเลยครับผม แปลกนะครับผม <laughs> น้ำไม่ถุงรั่วด้วยครับผม ไม่เหนียวครับผมเหมือนน้ำฝนเลย แต่เดี๋ยวชิมก่อนครับผม ไม่หวานนะครับไม่หวานเท่าไหร่ ผมว่าน้ำผึ้งไม่ดี อาจจะเสีย ครับผม โอ้ยยังเหนื่อยเลยก็มาเจอรังที่สองนะครับแต่ว่า ดูครับนี่น่าจะลอยเขาเอาไปแล้ว ลอยครบก็น่าจะนานได้เลยครับ ตอนไว้นะครับผมแต่ว่าหัวหน้า น่าจะมีแล้วครับผม โอ้โหนู้นนะครับ หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะลองขึ้น เอาหัวหน้านะครับผม ช่วงนี้ดอกประดู่ออกน่าจะใส่หัวหน้าแล้วครับ ซูมเห็นหรือเปล่า ยังล้างครับผมโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไป ชมข้างบนดีกว่านะครับผมได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคครับผม เออ รอยเขายังไม่ตอนนะครับแสดงว่าขึ้นมาแล้วเขาไม่นั่น ตอนหวานยาวครับผมแต่ใส่ น้ำยังไม่เต็มหลอดนะครับผม ล้างได้ใช้นะครับผม สักโลนึงครับผม โอ้เป็นผึ้งยังไม่แก่ด้วยนะครับผม เพิ่งถอดรอบแรกเลยครับผม โอเคผมเดี๋ยวตั้งกล้องนะครับผม รังก็อาจจะขอนะครับผม ครับโอ้ใส่นิดเดียว ใส่อยู่นะครับผม นึกว่าจะไม่ใส่ เกสรใหม่ๆด้วย น้ำไม่ดีเท่าไหร่ครับเห็น ไม่สวยเลย อย่างนี้ครับ ก็ยังได้ก็ยังโอเคอยู่ครับ กล้องสั่นๆแน่นะครับ หลังขอนะครับผม เหยียบโลครับหลัง ถึงดีกว่า โอเคครับก็มาเจอหลังที่สามนะครับผม อันนี้หลานมาปลูกมันก็เห็นนะครับ ก็พอสมควรครับหลังไม่ใหญ่มากครับแต่น้ำหวานเทิงจะอูมดีจ้ำครับผม น่าจะ พอได้หลังด้วยนะครับนี่ ดูส่งแป๊บนะครับ ให้ดูลองทาง นี่ครับผมอยู่ต้นมะขามเทศนะครับผม วันนี้ก็วิ่งรถไกลเหมือนกันนะครับผม เก็บสี่สิบโล นะครับระยะทางไปนะครับผมไปกลับกับ โอ้หลายโลเหมือนกันนะครับผม โอเคครับหลังนี้ก็อยู่ไม่ไกลบ้านครับผม เดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกันข้างบนเลยครับผม ฝนก็ย่อยเม็ดครับ เดี๋ยวจะไม่ทันฝนครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปรุ่นกันข้างบนครับผม โอเคครับผม หลังสวยๆนะครับ น้ำหวานก็พอได้นะครับสักโล หลังขอดกลางอยู่นิดเดียวครับผม โอ้ครับเดี๋ยวจะจงชายกลางไว้สักนิดนึงครับผม เดี๋ยวเขาทำต่อนะครับได้มาเอาอีกรอบสองนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องครับผม ตักน้ำกันครับผม เกสรมีนิดเดียวครับ โอ้น้ำไม่เหนียวครับ แสดงว่าน้ำแรกของดอกประดู่เลยครับ ไม่เหนียวครับเคยเจอบ่อยครับยังไง เคยเจอบ่อยเคยเจอบ่อย น้ำจะไม่เหนียว ดอกประดู่รอบแรกเลย อือหือประดู่ จริงเลย ผมว่าจริงเลยเปลี่ยนดอกไม้ นะครับ เปลี่ยนดอกไม้แล้วก็ ไม่เหนียว น้ำจะไหลโจ๊กออก นี่ นี่ไม่ชัด อ่านะครับ น้ำเหมือน เหมือนน้ำเลยนะครับ โอ้นี่เจอได้น้ำแบบนี้นะครับผม ไหลโจ๊กเลย จะไปด้วยกันหมดเลย สไตล์เดียวกันครับน้ำ ถ้าเป็นผึ่งเออถ้าปิดตางั้น จะเหนียวนะครับ อันนี้ผมไปเอา ที่ ต่างอำเภอนะครับมา น้ำเป็นลักษณะนี้เลย ยังแปลก ไหลโจ๊กเลยนะครับน้ำ ผมจะสอนนิดนึงครับผม ถ้าอย่างนี้ชุดชุดนี่สงสัยจะ ไว้กินเอง <laughs> ไม่สวยนะครับน้ำ จะปาดลัง ลังเดี๋ยวจะปาดสักสามชิ้นนะครับผม ให้หลานกินได้ ปาดสักชิ้นละครึ่งโลก็โอเคครับ สามชิ้นนี่นะ โอเค โอเค สวยครับปาด นี่ที่ปาด ลองกินลองสวยๆนะครับ ใส่ถุง สักน้อย เกสร นิดเดียวนะครับปล่อยไว้เขากินดีกว่า โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็น่าจะกลับบ้านนะครับผม สามรังก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม ดีแล้ววันนี้ไม่ได้ตีทอยนะครับผมแต่เจอแตหนามนะอันนี้ก็หนามมะขามเทศนะครับ ไปวัดคลองคำป้อมนะก็